ลูก ที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ว่าสภาพเป็นยังไงอัลลอฮฺตะอาลาตรัสว่ายังไงวัลลซีกาละ ลิวาลิดัยฮิอุฟฟิลละกุมา คนที่กล่าวกับ พ่อแม่ของเขาทั้งสองคนว่าอุฟ อุฟ อุฟเนี่ยเป็นภาษาอาหรับ ภาษาเราว่ายังไงเวลาที่แสดงอาการไม่พอใจอุฟเนี่ยเป็นเสียง เป็นท่าทาง ที่ เราแสดงความรู้สึกเบื่อไม่พอใจรังเกียจอะไรบางอย่าง อาจจะไม่ได้ใช้คำนี้ในภาษาของเราอันนี้เขาแปลว่าอะไร เชอะ ก็ได้เหมือนกันแต่เสียงมันใกล้ๆกันนะ อึ อาจจะไม่ได้อุฟเฟนเป็นออกไม่ได้ออกตัวฟาก็ได้แต่อาจจะออกเป็นอืม อันนี้ก็ได้ ไม่แต่ หมายถึงคำพูดที่แสดงออกถึงความความอะไรอะความไม่สนใจความรังเกียจความไม่แยแส อ่านี่คือความหมายของคำว่าอุฟในซูเราะตุลอิสราอัลเลาะห์ตะอาลาห้ามเด็ดขาดใช่ไหมว่าห้ามกล่าวคำว่าอุฟกับคนเป็นพ่อเป็นแม่มาชาอัลลอฮ์ นะเพราะฉะนั้นลูกคนนี้กล่าวกับแม่กับพ่อของตัวเองว่าอุฟฟิลละกุมา